สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภูไทบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อ วันนี้พามาดู วันนี้พามาดูเอ่อ มดแดงคอนโดพี่น้องเมื่อวานนี้ ไม่ได้ไปทำงานเนาะ ก็เลย ว่างก็เลยไป กันอีกแล้ว ก็เลย ไปดูพี่สาวเขาเลี้ยงมดแดงคอนโด นึกอยากจะเลี้ยงกระทันหันก็เลยไปแหย่มดแดงมา <laughs> มาพอตอน ตอนบ่ายๆเนาะไปแหย่มดแดงมาแล้วทีนี้ ความพร้อมของเราไม่มีเนาะที่แรกว่าจะใช้โต๊ะกินข้าว ทำเป็นชั้น แล้วทีนี้โต๊ะมัน ขามันมันวางวางแบบนี้ไม่ได้ ไปเห็นของพี่สาวมา ลืมนึกถึงขาโต๊ะตัวเอง นี่ขาโต๊ะเจ้าของเป็นแบบนี้พี่น้อง มันใส่ที่รองน้ำไม่ได้แบบนี้นี่ ก็เลยโอ้ยคิดหนัก พอจะมืดแล้วก็เลย ไปหาชั้นดูในห้อง ไปค้นห้องดูไปเห็นชั้นอันนี้เก่ามาสงสัยชั้นวางรองเท้ามั้ง ก็เลย ไปได้มานี่เห็นไหม เล็กนิดเดียวเอง โหลก็มีแค่สองโหลเอง ก็เลย จัดการเองเลย เห็นบอกพี่น้อง พอทีนี้ โหลไม่มีเนาะกดไปได้ขวดโค้กมาอันหนึ่ง <laughs> เอามาทำเลย ได้โหล อันเดียว เนี่ย พอตก พอมืดมา แฟนกลับมาเขาไปซื้อให้ แต่มาช้าไปแล้วก็ใช้ขวดโหล เนาะดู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 ค่อยพี่น้อง อันนี้แย่มาเด้อข้างบนนี่ มันไม่มีรังมาด้วยเนาะ มันก็เริ่มเข้าเห็นไหม มันเริ่มเข้าคอนโดค่อยแล้วพี่น้อง ดูเด้อนี่ ดูไข่ไข่ค่อยเห็นไหมนี่ไข่ค่อยโอ้ย เข้าแล้วเข้าแล้ว แต่เข้ายังไม่หมด เขาบอกว่าคืนสองคืนมันจะเข้า แต่อันนี้มันเข้าหรือขวดโค้กก็เข้าเด้อพี่น้องเด้อ ให้ดูเลย มือใหม่หัดทำ นี่ที่วางค่อยก็ใต้บันไดเลย เพราะว่าความพร้อมไม่มีเนาะคิดคิดแล้วทำเลยไง เนี่ยอันข้างล่าง อันนี้อันนี้คือ อันนี้คือ ไปแย่มาไม่ได้เอาลังมาด้วย แต่พี่เขยบอกว่าให้เอาลังมันมาด้วย มันจะได้ มันจะได้แบบลังมันไม่แตก เขาให้แยกกันไว้ก่อน เพราะว่า เดี๋ยวมันจะกัดกันตาย แต่เรานี่พื้นที่เราดูสิ มันสั้นน้อยๆเอ้อเหาะอยู่ แยกไม่ได้พี่น้อง ก็เลยได้เอาใส่กันเลย แต่อันนี้มันยังไม่เข้าได้พี่น้องเอ้ย เขาบอกว่าใบตองมันแห้งแล้วมันจะเข้า เราก็เลย อุ้ย วางไว้ก่อน เนี่ย อันนี้ชั้น ชั้นข้างล่าง อันนี้ดูดูดู ดูขา ขาชั้น มัน มันต้องได้เอ็ดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ความพร้อมไม่มีก็แบบนี้แหละ ใจร้อน เห็นเขาทำแล้วก็อยากจะทำก็รีบไปแย่มาเลย แล้วทีนี้ก็ดูดูดู ดูค่อยเด้อ ชั้นล่างยังไม่เข้า อันนี้ก็ยังไม่เข้าเลย อุ้ย ขาบไข่หนีแล้วพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันสิลักไข่ค่อยไปแล้วนะ มึงดูพี่น้อง มันสิขาบไปเลยนะ อาด มันสิเป็นนาง มันสิเป็นแม่เป้งล่ะ เห็นบ่นี่ นี่นี่นี่ เดี๋ยวรอลุ้นเด้อ ใบตองแห้งมันจะเข้าไหม ชั้นข้างล่างนี่ เราก็เอามาแล้วก็มาเจาะ เจาะ เจาะอันนี้เนาะ เจาะอันนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ ดู ดู ดูความพร้อมไม่มี ไปเอาถุงโป๊ยเซียนมาพี่น้อง ไปเอาถุงเก่าโป๊ยเซียนมาสวมเอาไว้ก่อน เพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่ชอบแสงสว่าง ถ้ามีแสงสว่างมันจะไม่เข้า อันนั้นก็คือกัน ไปเอาถุงโป๊ยเซียนมา เบิงเบิง เบิงค่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อย่าอ้างอย่าอ้างพะนะ เบิ่งดูผู้ไข่หมดข่อยพูน พี่น้อง มันจะเป็นเป้งแล้วเด้อของค่อยนะ ดูความพร้อมไม่มีใต้บันไดเลยค่ะ ใต้บันไดเลย เอาเสื่อมาบังเขาบอกไม่ให้โดนแดด เดี๋ยวต้องไปหาชั้นมาใหม่ นี่ ตรงนี้ลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ มันสิเห่าอยู่บ่เวลาเบื่อมันแห้งนะ ดูดูดู มันยังไม่เข้าเลย ยังไม่สวมถุงดำเลย สั้นกันน้อยๆอ่อนเหยาะอยู่ ดูเด้อ จะต้องทำใหม่เนาะ อันนี้มาให้ดูเฉยๆ เมื่อคืนนี้มดกัดจนตัวลาย ความพร้อมไม่มีแต่อยากจะทำเนาะ มาทำคลิปให้ดู นี่ โอ้ย มันเป็นความภูมิใจของข่อยเด้ มันคือเข้าแล้วอันนี้ โอ้ เบิ่งดู สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมา เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูว่าใบมันแห้งแล้วมันจะเข้าไหม มันสิเห่าคือเขาเว้าอยู่บ่พี่น้อง อันนี้ก็ยัง ยังเข้าไม่หมดเลยเพราะว่าเพิ่งเพิ่งทำเมื่อคืนเองเนาะ มันเห่าส่ำนี้ก็ดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นกันลุ้นกันนะมันจะเข้าไหมนี่ ใบตองแห้งนี่ ถุงกระถุงโป๊ยเซนพี่น้องถุงเก่ายังไม่ได้ไปซื้อมาใหม่เลย สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ